พี่น้องพี่น้อง มันสิมีดราม่ารอบดึกบ่ บอสโน๊ตเลาโพสต์ เออ บอสโน๊ตเลาโพสต์ว่า สมัยเลาเฮ็ดวงใหม่ใหม่ เลาสิเฮ็ดวงหมอลำใหม่ใหม่นั่นน่ะ เลาบ่กล้ามีปัญหากับไผ เลาเจียมเจียมโตคือหยังนี่ เลาย้านเลาบ่มีหมู่มีพวก เลาว่าจั่งซี้เนาะ เออ ณ ปัจจุบันนี้ โอ๊ย หมู่กูเยอะ เลาว่าจั่งซี้พี่น้อง เลาสิหมายถึงไผ แต่ว่าพอหล้าไปเห็นโพสต์หนึ่ง หมอลำคณะหนึ่งเพิ่นโพสต์ เออ เอาใช้คำว่าหมอลำคณะหนึ่งเพิ่นโพสต์เนาะ เพิ่นละโพสต์ประมาณว่าคณะเพิ่นน่ะ ค่า ค่าแรงแดนเซอร์น่ะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท บ่มียกวง การันตีว่างานนี่ร้อยห้าสิบคิว ว่าซั้นว่า เออ คล้ายๆว่าคือจั่งว่าเพิ่นโพสต์ อั่น หาบอสโน๊ตบ่ บ่ได้ อาจจะบ่ได้โพสต์หาบอสโน๊ตดอก แต่ว่าตอนนี้ก็บอสโน๊ตก็มีประเด็นกับแดนเซอร์เนาะ แม่นบ่พี่น้อง อยู่ซื่อหมอลำคณะนี้ก็มาโพสต์นั่นนะ ก็สิเกิดประเด็นดราม่าอะไรสักอย่างบ่พี่น้อง รอติดตามตอนต่อไปว่า แต่ว่าแต่ว่าบอสโน๊ตเลาก็ไลฟ์สดหว่างวันนี้เลาก็เว้าถึง อั่น แดนเซอร์คนที่โพสต์เดะว่าโพสต์เฮ็ดหยังซั้นซี้ แต่ว่าหมอลำคณะนี้คือได้มาโพสต์ค่าแรงแดนเซอร์บ่มียกวง เว้ากรณีแบบบอสโน๊ตเว้าน่ะแหม จั่งใดก็บ่รู้ดอก เป็นตาหงิดตาหงิดจั่งใดก็บ่รู้พี่น้อง ว่าคือจั่งพอลล่าบ่จ้า ติดตามตอนต่อไปเรา